กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมมาทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้าใจครับท่านผู้ชมเนาะอยู่หิมมูนครับอยู่หิมมูนแม่น้ำมูลครับ ใส่อวนติดพญานาคสองตัวว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ครับ คักขนาดเลยครับ พญานาคสีทองกับสีเขียวครับท่านผู้ชมเนาะติดอวนตายสองตัวครับท่านผู้ชม ฝันเมื่อคืนนี่ว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะ ที่สำคัญเนี่ยได้เลขสามตัวไปฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับหลังจากนั่นนะก็มีโจรมาปล้นอีกครับท่านผู้ชมเนาะโจรขืนเฮือน วี่เสียมซักหลังลูกสาวเลือดอาบแดงจึงคืงครับท่านผู้ชมเนาะผีกระหลอกอีกว่าซั่นครับ แนวอยู่ ทงไห้ทงหน้าบ้านเพิ่นอยู่ติดมูลครับท่านผู้ชมติดแม่น้ำมูลสายใหญ่ไหลลงไปฮอดแม่น้ำโขงพุ่นล่ะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นบ้านของน้าใจครับท่านผู้ชมเนาะมารับชมรับฟังกันครับว่าเจ้าที่เจ้าทางพญานาคนี่สิมาบอกเลขเด็ดๆตัวใดครับ ครับสวัสดีครับน้าใจสวัสดีครับครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะน้าใจสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บอกสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับฝันว่าจังไดก่อนครับ
ฝันว่าเขาแก่อวนขึ้นมานี่
แกคุณแม่นี่ในน้ำนี่บ่ครับ
แม่น้ำนี่ค่ะ
อืมแม่น้ำมูลบ่ครับนี่
แม่น้ำมูล
ครับแม่น้ำมูลครับสายใหญ่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืมแม่นตายสองตัวลากขึ้นมา
พญานาคตาย
จ้า
ห่วยคือสร้างตายครับ
ถือวันนี่แหล้วดินบ่ลดินบ่ได้นี่แหล้วสองตัวพุ่น
ดินบ่ ดินบ่รุดเลย
อืม
โอ้ยครับผมเนาะ
แต่ที่ตัวยังว่า
แต่สิโตนเนาะ
อืม
อืมพญานาคสีใดล่ะครับน้าใจ
สีทองกับสีเขียว
สีทองกับสีเขียว เป็นลักษณะแบบใดเป็นตัวแบบใด
โอ้ยก็โอ้ยก็บอกว่าถือมันเป็นเป็นงอนๆขึ้นน่ะนะอิหยังก็เทิน
คือในวัดอยู่บ่
แม่น
แบบเดียวกันเบิดเลยบ่ครับกับเพิ่นปั้น
เออแนวนั้น อืมแนวนั้นน่ะ
อืมครับ
คิดวันขึ้นมา
นอนเอเล่ตายเลย
ตายก็รอเลยจักตายตายยามไรก็บ่จักคือกัน
โอ้ยครับแต่ซี่โตนเนาะ
อืมแต่ที่ตูน
ครับผมโอ้ ไปล่ะครับไปใส่อวนไว้ครับคาไว้ในความฝันนะครับ
บ่เห็นเลยเห็นแต่เขาลากขึ้นมาเลย
อืมลากขึ้นมาเลย
อืมลากมามุมนั่นแหละ
โอ้ใส่มุมทั้งที
มุมตั้งแต่
อืมครับอันนี้เป็นแม่น้ำมูลเนาะครับน้าใจเนาะ
แม่น
นี่ครับบ้านน้าใจเพิ่นก็อยู่ติดมูลครับท่านผู้ชม อันนี้บ้านของน้าใจครับท่านผู้ชมเนาะ ตกแรงมากผฝันว่าสันครับท่านผู้ชม ฝันมาหมูออกลูกแล้วมาฝันเห็นพญานาคอีกบ่ครับโอ
แม่น
้ครับแน่นอนแน่นอน อาจเพิ่นจะมาให้โชคก็ได้เนาะครับเอฟ
อืม
ซี เนาะ
แม่น
เพิ่นบอกเลขจะว่าเห็นเลขในตัวพญานาคบ่ครับ
บ่ได้เบิ่งนะ
บ่ได้เบิ่งเลย
บ่
โอ
บ่ใก้ล้เพิ่นซ้ำเด้มีแต่ยืนเบิ่งซื่อๆอืมนั่นในความฝันน่ะ
โอ้ยืนเบิ่งซื่อๆโอ้แต่เสียดายเนาะ
อืม แปลเอาเองบัดนี้
โอ้แปลเป็นเลขเอา
อืมแปลเป็นเลขเอา
โอ้ครับสิแปลว่าจังไดครับแปลให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
อันเว้ากับข้อยเว้ากับน้าว่าเลขงวดนี้มันก็ต้องมีสองสองเก้าเก้าสองนี่ติ
อืมพญานาคตายสองตัวเนาะ
จ้ะ
เก้ามาแต่ไสครับ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นสั่นสูงเงินหมู่ใหญ่หมู่นั่นแหล้วเขาว่ามันเก่าแล้วเขาว่า
โอ้สั่นสูงเนาะครับเนาะ
แม่น
สองตัว
สองเก้า สองเก้าเก้าสองตายกระศูนย์บ่แม่นบ่ครับ
ก็แล้วแต่บางคนมัก
โอ
อืมแล้วแต่บางคนเขามัก
้ อาจสิ
อืม
สองเก้าศูนย์ก็ได้เนาะ
แม่น
หรือว่าเก้าสองศูนย์เนาะ
แม่น
ครับผมครับผมเลขในใจก็บ่หลายหาง
อืม
ตายแค่แลเลยตายแล้วไปไสบาดนี้เอาทิ่มบ่บาดนี้เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังฝังอยู่บ่
บ่บ่ได้เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดหยังล่ะบ่จักคือกัน
เขาเจ้า
ตื่นข้อยตื่นมาก่อน
ตึ โอ้ตื่นก่อนโอ้
เออ
พญานาคเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอาจสิให้โชคก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
แนวน้ำติดแม่น้ำมูลเลยบ่ครับนี่
แม่น
เคยฝันจังซี่บ่ครับ
บ่ได้
อืมครับน่าใจมีหยังเพิ่มเติมอีกครับ
ฝันเห็นลูกสาวนี่แหล้วว่าซั่น
ฝันเห็นลูกสาวอีก
อืม
โอ้ฝันลูกสาวอยู่ไสครับลูกสาวลูกสาวเป็นจังได
ที่อยู่อยู่ประจวบเพิ่นอยู่ประจวบ
โอ้อยู่จังหวัดประจวบเนาะ
จ้ะ
ถึงว่าอยู่มาบ่เห็นลูกสาว
อืมก็ฝันหาเพิ่นแล่นมานี่มาหาแม่อยู่ห้องน้ำนี่ว่าซั่น
ครับ
เขาเจ้าก็เอาเสียมซัดใส่ข้างหลังนี่ว่าซั่น
ไผล่ะเอาเสียมสัตว์ใส่หลัง
บ่จักคือกัน
คือจังให้แท้เนาะครับ
อืม
เสียมสับหลังเลย
แม่นคาจะรออยู่บ่บ่ออกไปไสเลย
เลือดไหลบ่ครับ
ได้นั่นตั่วเนาะ
อืมครับผม
อืมก็เลยว่าก็เลยฮ้องซักตายซักโดขึ้นบ้านทีนี้
ครับ
อย่าฆ่าลูกข้อยอย่าฆ่าลูกข้อยข้อยว่าแนวนี้
ครับ
มันก็มันก็หนีไปเลยบาดนี้
ก็หนีไปเลย
อืม
โอ้
ของเลยผัวก็เลยปลุกบัดทีนี้จะเป็นหยังเฒ่าจะเป็นหยังเฒ่าเพิ่นว่า <laughs> ตะเหลือติฆ่าลูกติล่ะเนาะเขาฆ่าลูกเจ้าของ
<laughs> เสลิดวัดเสลิดเนาะ ไหลเลยบ่ครับ ครับผม
โอ้ยเขาเลยว่า
ลูกอายุจักปีล่ะครับ
สี่สิบ
ลูกอายุสี่สิบปี
แม่น
อืมคันถ้าแปลเป็นเลขให้ เอฟ ซี นี่สิแปลตัวใดล่ะครับอันเสียมสับหลังนี่ครับ
อืมเป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่นั่นติ
คือจังว่าสี่หนึ่งล่ะครับ
อืมสี่สี่หนึ่งสี่นั่นตั่วเนาะเพราะว่าลูกก็ลูกก็สี่สิบ
ครับ
เสียมก็หนึ่ง
เสียมหนึ่งโอ้
เออ
ครับลูกสี่สิบปี
อืม
สี่หนึ่งหนึ่งสี่หรือว่าสี่ศูนย์อายุเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น้
โอ ครับครับครับคันถ้าเป็นสามตัวนี่อาจจะเป็นหนึ่งสี่ศูนย์ก็ได้เนาะ
แม่น
ครับผมโอ้ฝันสอนกันสองคืนเลยฝันดีคักเนาะครับเนาะ
<chuckles> โอ้ยติดมานี่สามมื้อแล้วตั่ว
ฮะ
สามมื้อผีหลอกข้อยเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งตั่ว
อ้าวหลอกอยู่ไสอีกครับ
อันดอกอยู่บ้านนอนนี่ติ
นอนหลับแล้วบ่นี่
รับเด้อ
มาหลอกให้มาเฮ็ดแนวใดครับเว้าสู่ฟัง
เฮ็ดผู้จั่งซี้ติใส่ข้อยผู้แนวนี้
อุ้ย
ข้อยก็เลยแล่นขับถีบขับแดนไปจักแด
ฝันฝันบ่หรืออีหลีนี่
ฝันนี่ติ
ฝันว่าผีมาหลอกอยู่บ้าน
อา อา
เป็นตัวแนวใดล่ะครับน้าใจ
ข้อยเฮ็ดหน้าหน้าเด่ๆนั่นแหล้วมาหา
หน้าเละเลย
อืม
โอ้ยคือคัก
เฮ็ดเฮ็ดผู้เฮ็ดจั่งซี้ใส่เฮ็ดจั่งซี้ผู้ผมตีตีผมผู้แนวเนี่ย
อืม ผมยาวเลย
ยาวข้อยก็แล่นติบาดนี้
อืม
จักอยู่ตกแก่ใดบุนี่
<chuckles>
ก็ก็ไหลฮ้องอีกแล้วบาดตัวเนี่ย
ไหลห้องอีก
โอ้มันย้านนี่แหล้ว
ครับ
โอ้ยช่วยแหน่ช่วยแหน่ช่วยแหน่ผีดอกผีดอกเพราะว่า
ครับผม
โอ้ยเพราะว่าก็ได้หูเมื่อขึ้นอีก
ผัวปลุกอีกคือเก่าอยู่บ่
เออแม่น <laughs> แม่น
<laughs> ตามสูตรเนาะครับ เอฟ ซีโอ้แน่นอนแน่นอน
มันมันมันใดก็ต้องมันต้องอันนี้ต้องปลุกกันได้
ก็ต้องปลุกกันเนาะ โอ้ยแนวอยู่ริมน้ำเนาะครับเนาะพุ่นน่ะ
อืม อืม
มีแต่แม่น้ำครับทางหลังพุ่นแม่น้ำมูลสายใหญ่ไหล
อืม
เรื่อยๆไปฮอดแม่น้ำโขงพุ่นล่ะครับท่านผู้ชม
มันลงติเนี่ย
น้ำลงบ่ครับนี่
นี่น้ำลงติเนี่ย
อืมครับน้ำลงครับ
น้ำน้ำลงติเนี่ย
คันถ้าขึ้นนี่เต็มขึ้นมาฟังพี่บ่ครับ
บ่ว่าแล้วจนหดดุนหอนนั่นเด้
โอ้ล้นเลย
นี่ดินมันสูดเห็นบ่
ครับครับอืม
ดินมันสูดลงไปนี่นะ
บาดนี้เป็นจังไดครับหมูออกลูกยังเป็นเลขตัวเก่าอยู่เนาะ
เก็บเป็นเด็กตัวเก่า
อืมฝันดีคักน่าใจนี่ฝันซ้อนกันเลยนะครับเนาะพญานาคตายสองตัว
เออ เออ
หมูออกลอกหมูออกลูกสามตัว
เออ
แล้วก็โจรเอาเสียมมาสับหลังลูกสาว
แม่น
แล้วก็ยังผีมาหลอกอีก
<laughs> แม่น
ผีบอกเลขอยู่บ่ครับผีหลอกกันนะ
บ่เด้บ่สิไปกล้าขอแลนหนีอยู่
อืมเรียนนี่
ก็แปลเป็นเอกเอาเองเตี้ยบาดเนี่ย
แปลเป็นเลขเอาเองเนาะแปลจังไหนล่ะ
โอ้ยผีกระสุนตัว
ผีกระสุน
แม่นศูนย์ศูนย์เตี้ย
ศูนย์ศูนย์เลย
เออ
โอ้ครับผมเอาลองเบิ่งครับผมท่านผู้ชม
<laughs>
อายุน่าใจในห้าสิบปีได้เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับผมอาจสิมาอายุน่าใจก็ได้เนาะเพราะว่ามีแต่สิ่งแปลกๆมาหาครับท่านผู้ชมอามีหยังเพิ่มเติมอีกครับบาดนี้
อ่า อ่า แม่น อืม บ่มีแล้วบาดนี้
จบแล้วบ่ครับบาดนี้ <laughs> ครับผมจบแล้วครับท่านผู้ชมถ้ามาติดตามงวดหน้าอีกเนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับน่าใจครับ
จบแล้ว <laughs> แม่น แม่น
กับขอบพระคุณหลายๆครับน่าใจสวัสดีครับสวัสดีครับเนาะ
ขอบคุณค่ะ น้าใจขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่สิจดตัวเลขของน่าใจไว้แคปหน้าจอครับ
ข้อยยังสิไปซื้ออยู่เลขมื้ออื่นนี่
บรรยากาศ เออมื้ออื่นเลขออกนะครับท่านผู้ชมติดตามไปฝาก
อืมสิไปซื้อคือกันเลขนี่ล่ะ
ติดตามไปฝาก เอฟ ซี เป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับท่านผู้ชม
ตัวละซาว
ก็โค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้แม่น้ำแม่น้ำมูลครับท่านผู้ชมแม่น้ำมูลมาเบิ่งแม่น้ำใหญ่เนาะครับเนาะก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนะเด้อครับท่านผู้ชมเนาะนี่ครับโอ้ยบรรยากาศดีครับท่านผู้ชมบรรยากาศดีหลายพญานาคเพิ่นขึ้นมานี่ละครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นสิมาให้โชคใหญ่ก็ได้ครับงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้าใจครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพญานาคติดอวนตายครับพญานาคสีทองกับสีเขียวครับท่านผู้ชมเก้าสองศูนย์ว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะเก้าสองศูนย์ สองเก้าศูนย์ก็ได้ครับแล้วก็ตกแรงมาฝันอีกครับท่านผู้ชมโจรปล้นเฮือนครับท่านผู้ชมวี่เสียมใส่หลังลูกสาวซักหลังเลือดอาบครับท่านผู้ชมแปลเป็นเลขสี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็ได้ครับท่านผู้ชมอายุลูกสาวนี่สี่สิบปีครับส่วนอายุน้าใจนี่ห้าสิบปีครับท่านผู้ชมอาจสิมาอายุลูกสาวหรือว่าอายุน้าใจหรือว่าเป็นเลขพญานาคก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับวันอาทิตย์ก่อนครับวันอาทิตย์ก่อนบ่าวแอมเราตรงมาติดตามไปฝาก เอฟ ซี ออกลูกเป็นหมูครับท่านผู้ชมเนาะโอ้แปลกครับน้าใจนี่ฝันตลอดครับท่านผู้ชมฝันดีเพิ่นเคยมีโชคมีลาภครับไปบอกไผก็ถืกว่าซั่นครับ หมูออกลูกนี่เพิ่นแปลให้สามตัวครับเก้าสี่สามเก้าสี่สามหมูสามตัวครับหมูสี่ขาก็ใส่สี่สามสามสี่ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ห้าหก ห้าหกหกห้ากับ ห้าหนึ่งหกครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่ง ว่าถ้ามีโชคใหญ่ครับน่าใจครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเลาะทุ่งหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ